ฟังก์ชันบันทึกเสียงบนไมค์ไวเลสนั้น เรียกได้ว่าเป็นฟังก์ชันมาตรฐานที่ต้องมีมาให้กันไปแล้วค่ะ ซึ่งในปัจจุบันทางแบรนด์ Saramonic เองก็ได้ออก product ที่มีฟังก์ชันนี้มาแล้วถึง 3 รุ่นด้วยกัน ก็คือ Saramonic Blink Me Saramonic Blink 500 Pro X B2R และ Saramonic Blink 900 B2R นั่นเองค่ะ ในคลิปนี้เราจะพาไปดูข้อดีของฟังก์ชันบันทึกเสียงนี้กันค่ะ เริ่มกันที่ข้อแรก แม้จะพ้นระยะรับส่งสัญญาณ แต่ก็ยังบันทึกเสียงเก็บเอาไว้ได้ ถึงเราอาจจะไม่ได้เจอเหตุการณ์นี้บ่อยๆ แต่เมื่อไหร่ที่ระยะรับส่งสัญญาณห่างจากกัน เช่น มีสิ่งกีดขวาง ทำให้การส่งสัญญาณมายังกล้องได้เสียงที่ไม่ต่อเนื่อง เราก็ยังสามารถนำเสียงที่บันทึกเอาไว้ที่ตัว TX มาใช้งานแทนได้ ข้อที่ 2 สัญญาณรบกวนมากเกินไป ปัญหาหลักที่หลายคนต้องเจอ ก็คือเหตุการณ์ที่ไมค์ไวเลสรับส่งสัญญาณไม่เสถียร เสียงขาดขาดหายหาย เนื่องจากมีคลื่นมารบกวนมากเกินไป เหตุการณ์แบบนี้เรามักจะเจอในที่ที่มีคนอยู่เยอะๆ เช่น งานอีเวนต์ต่างๆ ที่มีการใช้งาน Wi-Fi 2.4 กิกะเฮิรตซ์ที่เป็นคลื่นเดียวกันกับไมค์ไวเลสที่เราใช้กันอยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้สัญญาณขาดหายได้ง่าย แต่ปัญหานี้จะแก้ไขได้ด้วยฟังก์ชันบันทึกเสียงได้บนตัว TX ซึ่งเราสามารถนำเสียงที่บันทึกเอาไว้มาใช้งานแทนกันได้เลย ข้อที่ 3 บันทึกเสียงได้แบบไม่ต้องใช้ตัวรับ เราสามารถใช้งานตัวฟังก์ชันบันทึกเสียงบนตัว TX ได้เลยทันที โดยไม่ต้องเชื่อมต่อตัวรับ เช่น บันทึกเสียงในที่ประชุม เสียงสนทนา เสียงสัมภาษณ์ หรือแม้แต่สถานการณ์เร่งด่วน เราก็สามารถนำตัว TX ไปบันทึกเสียงได้เลย ถือได้ว่าฟังก์ชันนี้เขาสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานของเราไปตามสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างคล่องตัวเลยค่ะ ก่อนปิดคลิปนี้ขอฝากไมค์ไวเลสบันทึกเสียงได้ในตัวของ Saramonic ทั้ง 3 รุ่นเอาไว้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Saramonic Blink Me Saramonic Blink 500 Pro X B2R และ Saramonic Blink 900 B2R พร้อมกับหลายๆ รุ่นที่กำลังจะตามมาด้วยค่ะ และนี่ก็คือข้อดีของการมีไมค์ไวเลสที่สามารถบันทึกเสียงได้ ทำงานได้อย่างอุ่นใจไร้กังวล แถมยังปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามหลากหลายสถานการณ์ ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ ใครที่สนใจสินค้าก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะคะ